ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญขยาวงการเซรั่มกับออร่าบลูดับเบิลวิตามินซีเซรั่มพลัสไฮยาครั้งแรกในไทยกับการบรรจุวิตามินซีสองชนิดไว้ในแคปซูลอนุภาคขนาดเล็กเพื่อเสริมการทำงานของวิตามินซีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนวัตกรรมเนื้อเซรั่มแบบลิควิดอินเวอร์สอมูเชนเนื้อสัมผัสเรียบเนียนไม่หนักผิวครั้งแรกกับสารสก,กัดไฮยาเซเว่นมอบความชุ่มชื้นกับผิวทันทีเมื่อใช้ผสานกับครอสลิงไฮยาลูรอนิกแอซิด โครงสร้างตะไคร้อุ้มน้ำให้ผิวสัมผัสที่เรียบเนียนเสริมด้วยที่สุดแห่งสารสก,กัด Grape Wine Extract ให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้น b r i g h t e n i n ให้ผิวขาวกระจ่างใสและอล l o e Vera Water มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวและดูอ่อนเยาว์เหมาะกับทุกสภาพผิวครั้งแรกในไทยให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ผิวสวยอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก,ก่อนอร u บ,บล d ล e v ต t a ินซ C เซร u m p l u ัสไฮยา เพราะผิวสวยไม่ใช่แค่กระจ่างใส